และแบบไหนล่ะถึงจะเหมือนประเทศไทยเมื่อคอมเมนต์เขมรบอกว่า เห็นความร่ำรวยในกรุงเทพแล้วก็รู้สึกเลยว่านึกว่าที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทยไปซะแล้ว โดยชาวกัมพูชาคนนี้นะครับก็ให้ความเห็นว่านึกว่าจะเป็นเรื่องที่พูดกันเล่นๆเป็นโจ๊กกันขำๆว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่โตเดี่ยวและก็แตกต่างจนถึงขั้นว่าไม่มีต่างจังหวัดจังหวัดไหนในประเทศไทยที่จะเป็นเหมือนกรุงเทพได้เลยผมคิดว่านี่คือเรื่องที่ล้อเล่นแต่พอมาเห็นจริงๆแล้วมันต่างถึงขั้นลักษณะของผู้คนเลยทีเดียวที่ผมหมายถึงก็คือวิถีชีวิตนะคุณสังเกตได้เลยเวลาเดินทางในต่างจังหวัดของประเทศไทยสัดส่วนการใช้รถยนต์ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะให้เห็นเยอะกว่ามากและก็มีการใช้รถจักรยานยนต์ประยุกต์ต่อยอดเป็นรถพ่วงข้างในแบบต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้มันจะเห็นน้อยมากๆในกรุงเทพไม่รู้ใครเข้าใจเหมือนผมไหมนะแค่รถยนต์ที่อยู่บนท้องถนนหรือรถยนต์ที่ผู้คนใช้บนท้องถนน มันก็แตกต่างไปจากต่างจังหวัดมากๆแล้วแต่มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่อีกดินแดนหนึ่งที่ต่างจากประเทศไทยที่เราคุ้นชินไปเลยผมคุ้นชินกับการเดินทางไปที่สุรินทร์เพราะผมข้ามพรมแดนแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยที่นั่นอยู่บ่อยๆแต่พอมากรุงเทพแล้วรู้สึกว่ามันต่างกันมากๆเลยนะโดยเฉพาะเข้าไปในย่าน CBD ในย่านเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยธุรกิจใหญ่ๆยิ่งจะเห็นเลยว่าจำนวนรถกระบะนั้นน้อยลงมากๆมันไม่ใช่ประเทศไทยอีกต่อไปแล้วคือผมเข้าใจว่าไปที่ประเทศไทยจะเจอรถกระบะสวยๆงามๆอยู่เต็มไปหมดวิ่งเต็มท้องถนนแต่นั่นเป็นสัดส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับรถยนต์นั่งประเภทอื่นๆพอเข้ามาในกรุงเทพในบางช่วงก็เต็มไปด้วยรถยนต์หรูหราที่เป็นแบรนด์สัญชาติยุโรปที่ราคาแพงมากๆนอกจากนั้นแล้วการแต่งตัวการแต่งกายของผู้คนที่เดินไปมาระหว่างเส้นทางต่างๆเดินอยู่บนข้างถนนก็แตกต่างไปจากต่างจังหวัดมากๆด้วยแต่โอเคผมเข้าใจแหละว่านี่คืออาจจะเป็นเมืองที่พัฒนามากที่สุดในไทยแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแตกต่างกันถึงขั้นที่มองมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนคนละประเทศไปเลยคือมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอีกประเทศหนึ่งที่อยู่ในไทยอีกทีอะไรประมาณนั้นเพราะจากสิ่งที่ผมประเมินไว้กรุงเทพอาจจะมีความแตกต่างจากจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยตรงที่เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่มากกว่าแค่นั้นคือเปรียบเทียบไว้ในหัวก็คงจะเป็นเหมือนจังหวัดที่ใหญ่มากๆอะไรแบบนั้นเลยจนบางทีผมก็แอบคิดว่าพนมเปญยังดูคล้ายกับต่างจังหวัดประเทศไทยมากกว่ากรุงเทพซะอีกนะซึ่งก็มีความเห็นอื่นๆนะครับเข้ามาบอกว่าคุณก็อย่าลืมสิว่านี่คือศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศแน่นอนว่าการใช้รถยนต์อย่างที่คุณว่ามามันก็มีผลด้วยเช่นกันนะอย่างเช่นในต่างจังหวัดผู้คนต้องการรถยนต์ที่สามารถใช้ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดแต่พอคุณเข้ามาในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพพวกเขาอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีรถกระบะเพื่อใช้ขนของอะไรกันตลอดเวลาขนาดนั้นคนในเมืองอาจจะเดินทางด้วยวิธีต่างๆมากมายและการใช้รถยนต์นั่งก็ดูจะเป็นที่นิยมมากกว่าอีกทั้งถ้าดูรายได้ของผู้คนนะ คนที่อยู่ในกรุงเทพมีโอกาสในการทำงานและมีระดับรายได้ที่สูงกว่าด้วยแน่นอนว่าพอไปในพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพก็จะเจอความมั่งคั่งได้มากกว่าด้วยเช่นกันในขณะที่ความร่ำรวยในพื้นที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปคนร่ำรวยที่อยู่ตามต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เหล่าบรรดารถหรูอะไรแบบนั้นแต่ความที่กรุงเทพเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแน่นอนว่าก็น่าจะเต็มไปด้วยนักธุรกิจมากมายด้วยเช่นกันมีธุรกิจต่างๆมากมายที่มีให้เห็นในตัวเมืองเพราะฉะนั้นความนิยมในแง่ของการใช้รถยนต์ก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันด้วย ขณะที่คอมเมนต์ชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกว่า ถ้าผมอยู่ในเมืองแบบกรุงเทพผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถกระบะอีกต่อไปนะ สังเกตได้เลยว่ามันเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่ดีด้วย อย่างการมีทางด่วนที่ดี มันก็เหมาะกับการขับขี่รถดีๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถยกสูงเสมอไป แต่ถ้าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดในบางเส้นทาง การใช้รถยนต์ยกสูงก็อาจจะเหมาะสมอยู่กับบางเส้นทางที่เดินทางยังไม่ค่อยสะดวกมากนัก แต่ถ้าว่าในกรุงเทพถ้าเป็นแบบนั้นนะ ผมก็ใช้รถยนต์นั่งประเภทอื่นๆด้วยเช่นกัน ทั้งซีดานและ SUV ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกับเมืองแห่งนั้น ความเห็นอีกคนนะครับก็บอกว่า ประเด็นที่ผมทึ่งอีกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้รถยนต์ของผู้คนหรอกนะ ผมกลับมองว่ากรุงเทพนั้นมีห้างสรรพสินค้าที่สุดหรูเกินจริงไปมาก คือมันแสดงให้เห็นว่าคนที่นั่นมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี มีฐานะทางการเงินที่ดีมากพอที่จะเข้าห้างสุดหรูเหล่านั้น อันที่จริงผมดูเปรียบเทียบกับห้างสรรพสินค้าในดูไบ ห้างในกรุงเทพนี่ก็สามารถสู้ได้สบายๆเลยนะ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่แปลก ถ้าคุณจะเข้าใจว่ากรุงเทพพอไปถึงแล้ว มันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่คนละประเทศไปเลยมันก็ใช่นะ ผมเดินทางไปมาหลายจังหวัดของประเทศไทย เอาแค่การเดินทางในตัวเมืองกรุงเทพก็ฉีกหนีความแตกต่าง ไปจากจังหวัดอื่นๆได้ไปโดยสิ้นเชิง บ่อยครั้งเดินทางในต่างจังหวัดของไทยอาจจะต้องเหมารถ หรือไม่ก็ใช้บริการรถรับจ้าง ในขณะที่กรุงเทพถ้าเราไปเจอกับรถไฟฟ้าครั้งแรกก็รู้สึกเลยว่ามันก็ไม่ได้เหมือนที่ไหนในประเทศไทยอีกต่อไป เราต้องศึกษาวิธีการซื้อตั๋วศึกษาขั้นตอนอะไรต่างๆเต็มไปหมด แล้วก็ทุกอย่างดูเป็นระบบในแบบโลกสมัยใหม่ มันก็เลยทำให้ประสบการณ์ที่ได้รับระหว่างเดินทางในกรุงเทพนั้น ดูไม่เหมือนประเทศไทยในส่วนอื่นๆอีกต่อไป ผมคิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ร่วมในส่วนนี้นะ ความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่า อีกปัจจัยหนึ่งเป็นเพราะว่า กรุงเทพเปรียบเสมือนเป็นแหล่งของคนที่รายได้ระดับกลางๆ และก็เป็นแหล่งรวมระดับรายได้สูงๆของประเทศไทยทั้งนั้นเลย คือมันต่างจากต่างจังหวัดของประเทศไทยนะ โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับพรมแดนกัมพูชา เราก็มีความคุ้นเคยว่าความร่ำรวยในไทยก็เป็นอีกแบบนึง แต่พอมาเห็นในกรุงเทพความร่ำรวยในกรุงเทพก็เป็นได้มากกว่านั้น คือมันต่างกันเกินไปจนทำให้รู้สึกว่าเป็นคนละประเทศกันได้เลย มันเหมือนกับเราอยู่ที่เมืองไทยดีๆ แล้วก็อยู่ดีๆก็ไปในเมืองที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่เกือบจะเทียบกับสิงคโปร์ได้ ไหนจะวิถีชีวิตที่สะดวกสบาย ใช้บริการอะไรต่างๆผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างครบครันหมดทั้งการหาที่พัก ทั้งการใช้บริการสั่งอาหาร แต่ประเด็นก็คือความรู้สึกของผมที่มองว่ามันเหมือนอยู่คนละประเทศ อีกปัจจัยหนึ่งมาจากราคาที่แพงด้วย ผมเพิ่งเคยกินอาหารมื้อละ300 บาท ก็ตอนไปที่กรุงเทพนี่แหละ แล้วก็ได้ปริมาณอาหารเพียงแค่อิ่มหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะเก็บไว้กินต่อได้แต่อย่างใด โดยก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าความมีราคาแพงของกรุงเทพที่มากกว่าจังหวัดต่างๆของประเทศไทย นั่นก็เลยทำให้เป็นความรู้สึกเหมือนอยู่ในอีกประเทศได้ด้วยเช่นกัน อีกอย่างหนึ่งที่แน่ๆที่น่าจะมีส่วนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่อีกประเทศไปเลย เพราะถ้าเปรียบเทียบกับตอนไปที่บุรีรัมย์เราจ่ายค่าที่พักในราคาหนึ่งแล้วก็ได้ที่พักในราคาพื้นที่กว้างขวาง แต่พอไปอยู่ที่กรุงเทพในราคาเท่าๆกัน กับได้ที่พักในขณะที่แคบลงมากๆ โอ้โห นี่คือประสบการณ์ของผมนะ ผมนึกว่าผมมาอยู่ใจกลางโตเกียว แต่มันไม่ใช่โตเกียวนะสิ คือราคาแบบที่ผมจ่ายที่บุรีรัมย์น่ะ พอไปที่กรุงเทพแล้ว เราได้ห้องพักที่ขนาดเล็กมากๆ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่านี่ยังดีนะที่คุณยังจ่ายราคาที่พักเท่ากับที่บุรีรัมย์ได้ ในความเป็นจริงคือคุณอาจจะหาไม่ได้เลยต่างหาก มันอาจจะราคาสูงมากกว่านั้น แต่ถ้าเอามาตรฐานเดียวกันกับในต่างจังหวัดเลย ก็คงต้องแพงมากกว่านั้นไปอีก แต่อย่างไรก็ตามการอยู่ในกรุงเทพก็แลกมากับความสะดวกสบายนะ บางทีที่พักที่คับแคบของคุณที่ไปพักอยู่ชั่วคราว ก็อาจจะทำให้คุณสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า หรือขนส่งมวลชนที่สะดวกมากๆด้วย ในแบบที่จังหวัดอื่นๆในประเทศไทยไม่มี ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าคุณจะไปรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่คนละประเทศได้อย่างไรกันล่ะ ก็ในเมื่อนั่นน่ะคือเมืองไทยนั่นแหละ นั่นแหละคือประเทศไทย เพียงแต่ว่าที่นั่นไม่ต่างอะไรจากเป็นศูนย์รวมความร่ำรวยความหรูหราที่พักอาศัยหรูๆของประเทศไทยเท่านั้น ทุกอย่างใจกลางเมืองผมสังเกตได้เลยว่าคอนโดมิเนียมระดับพรีเมียมแพงๆก็อยู่ใจกลางกรุงเทพกันทั้งนั้น นั่นน่ะคือแหล่งรวมความมั่งคั่งของเศรษฐกิจของประเทศนั้นเลย อย่างไรก็ตามนะสำหรับผมตอนไปที่นั่นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแตกต่างกันเป็นคนละประเทศอะไรขนาดนั้น มันเป็นปกติของเมืองใหญ่ที่เป็นเมืองโตเดี่ยว และพนมเปญก็ยังให้ความรู้สึกแบบนั้นด้วยเช่นกัน ยิ่งถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ชนบทของกัมพูชาและเข้ามาที่พนมเปญก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่คนละประเทศด้วยเช่นกันเพราะว่ามันก็ต่างกันไง เพราะนั่นคือเมืองที่เติบโตมากที่สุดในประเทศ ขณะที่ชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่า แต่ว่ากรุงเทพกรณีของกรุงเทพกับส่วนอื่นๆของประเทศไทยมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนละประเทศได้มากกว่านะสิ คือในพนมเปญถ้าเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นๆในกัมพูชา มันก็รู้สึกค่อยๆเฟดแล้วก็พัฒนาขึ้นไปสู่เมืองที่พัฒนามากที่สุดอยู่ แต่สำหรับกรุงเทพนะมันถึงขั้นที่ว่าพอเข้าไปที่กรุงเทพปุ๊บ โดยเฉพาะถ้าคุณบินไปเดินทางด้วยสายการบินแล้วไปโผล่ที่กรุงเทพเลย คุณจะรู้สึกว่านี่คือโลกคนละใบไปโดยสิ้นเชิงนะ เอาแค่การเดินทางจากสนามบินด้วย Airport Rail Link เนี่ยก็ทำให้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าน่าทึ่งมากๆแล้ว มันไม่มีในส่วนไหนของไทยที่เป็นแบบนี้นะสิ และพนมเปญก็ไม่ได้มีสิ่งที่มันพัฒนาในระดับนี้จนทำให้รู้สึกว่าเป็นคนละประเทศขนาดนั้น แต่พอกรุงเทพมีสิ่งเหล่านี้เดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้า หรือไม่ก็ MRT และเราสามารถหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดบนท้องถนนได้เลย อันนี้เนี่ยพอผมมองไปวิวข้างนอกหน้าต่างเนี่ยก็รู้สึกว่ามันคือคนละโลกและโลกคนละใบกับสิ่งที่เห็นในพื้นที่อื่นๆของไทย แต่พนมเปญน่ะยังไม่ได้มีความฉีกหนีทางการพัฒนาถึงขั้นนี้ไง มันก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบที่รู้สึกกับกรุงเทพกับพื้นที่อื่นของไทยนั่นเอง ความเห็นถัดมาครับก็เข้ามาบอกว่าเอาแค่ความนิยมในการใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์ของผู้คนในเมืองอย่างกรุงเทพก็แตกต่างจากผู้คนในต่างจังหวัดแล้วนะ ผมก็เห็นด้วยอย่างที่เขาเล่ามาว่าถ้าเราไปบุรีรัมย์ไปศรีสะเกษจะเห็นได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ก็จะใช้รถจักรยานยนต์กันแน่นอนในกรุงเทพก็มีแต่ความต่างอีกอย่างก็คือรถกระบะนะใช้ในการเดินทางด้วยใช้ในการขนของคือรถส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะมากกว่ารถเก๋งซะด้วยซ้ำแต่พอมาที่กรุงเทพมันสลับกันเลยคือรถกระบะนี่จะใช้ในกรณีที่เกี่ยวกับการขนส่งเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นนะ น้อยมากๆเลยที่จะใช้รถกระบะในการสัญจรไปมาในชีวิตประจำวันคืออาจจะมีให้เห็นอยู่บ้างเหมือนกันแต่เป็นสัดส่วนที่น้อยกว่า คุณจะสังเกตได้เลยว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพพวกเขาเลือกมักเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวจะเจอรถยนต์ส่วนตัวเต็มไปหมดเลยคือไม่ใช่รถกระบะเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปและสังเกตได้เลยว่าบนท้องถนนก็จะมีรถยนต์ที่หรูหราโผล่มาให้เห็นได้เรื่อยๆคือถ้าคุณเป็นคนชอบเรื่องยานยนต์นั้นแล้วก็ต้องการดูรถยนต์ราคาแพงๆที่เอื้อมไม่ถึงเนี่ยคุณไปที่กรุงเทพแล้วก็เดินเล่นอ้อมๆตัวเมืองได้เลยคุณจะเห็นรถยนต์หรูหราไม่ต่างอะไรจากการเป็นมอเตอร์โชว์ที่จัดไปทั่วกรุงเทพมหานคร ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าคุณก็พูดเกินจริงไปนะคือถ้าหากจะพูดถึงบรรดารถยนต์ที่หรูหราเฉยๆพนมเปญก็มีสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันมันก็เป็นธรรมดาของเมืองใหญ่ที่เป็นอย่างนั้นทั่วโลกอยู่แล้วไปดูที่เวียงจันทน์ก็ยังเห็นได้เลย ขณะที่คอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาบอกว่าแต่ที่ผมหมายถึงก็คือจำนวนที่เยอะกว่าไง คือคุณสามารถเห็นรถยนต์สุดหรูในกรุงเทพที่ผ่านสายตาคุณไปนับร้อยคันได้เลยในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเมืองอื่นๆอาจจะมีให้เห็นบ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้จำนวนเยอะเท่าแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือวิถีชีวิตของผู้คนต่างหากผมสังเกตไปยังพื้นที่ต่างๆของตัวเมืองในกรุงเทพคือสิ่งที่ฉีกหนีจากส่วนอื่นๆของประเทศไทยและก็กัมพูชาด้วยก็คือมีทั้งการใช้ชีวิตอยู่ในร้านอาหารระดับพรีเมียมผมมองเข้าไปนะมีร้านอาหารสุดหรูที่ดูจะราคาแพงมากๆแต่ก็มีคนเข้าไปกินกันจนเต็มร้านแล้วก็มีคนใช้บริการกันอยู่สม่ำเสมอมาแสดงให้เห็นว่าผู้คนที่นี่มีกำลังซื้อที่สูงมากๆเลยไหนจะมีสถานที่ที่ทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสปาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เจอได้ไม่ว่าจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่หรูหรามากๆด้วยแต่ก็มีคนเข้าไปใช้บริการอยู่สม่ำเสมอเป็นเหมือนกิจกรรมอย่างหนึ่งของกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงมากๆในประเทศแห่งนี้ ที่มันทำให้รู้สึกว่ามันต่างกันจริงๆก็เพราะว่าพอเราไปพื้นที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยคนไทยในส่วนอื่นๆของประเทศนี้กิจกรรมที่ผมว่ามาเมื่อกี้นะแทบจะไม่มีเลยนะพวกเขาจะเข้าร้านอาหารระดับพรีเมียมหรูหราที่มีบรรยากาศอยู่บน rooftop สุดหรูอะไรแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยมันแทบจะไม่มีแต่นั่นคือวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในกรุงเทพบ้างก็นั่งร่องเรือไปท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในบรรยากาศที่ดินเนอร์สุดหรูอะไรแบบนั้นอ่ะคือมันเป็นวิถีชีวิตที่มันต่างจากในส่วนอื่นของไทยจริงๆนะคือมันต่างมากจนรู้สึกว่าเป็นคนละประเทศกันเลยทีเดียวแต่ก็เข้าใจได้ว่านั่นคือเมืองที่พัฒนามากที่สุดของไทยทีนี้คุณไปดูพื้นที่ตามต่างจังหวัดสิก็จะเห็นได้เลยว่ากิจกรรมของผู้คนตามต่างจังหวัดก็คล้ายๆกับในกัมพูชาแหละแต่ก็พัฒนามากกว่าอยู่ดีอย่างเช่นการเดินเล่นในตลาดสดหรือไม่ก็ไปซื้อของตามตลาดสดนั่นคือวิถีชีวิตที่เราคุ้นเคยกับความเป็นเมืองไทยในแบบที่เราข้ามไปมาหาสู่กันตามพรมแดน ต่างๆ คือเราก็จะเห็นบรรยากาศมันเป็นแบบนั้นมากกว่า หรือถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าแบบเรียบง่ายเข้าไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยตามปกติที่เห็นได้โดยทั่วไป นั่นคือแบบที่เราคุ้นชินแต่พอมาที่กรุงเทพนะห้างแบบเรียบง่ายเหล่านั้น ผมก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนหรือซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แต่บอกตามตรงว่าใจกลางกรุงเทพผมเจอกับห้างแพงๆที่ตกแต่งอลังการงานสร้างนี้ได้เยอะกว่ามากๆ ซึ่งก็คาดว่าเป็นไปตามไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตของผู้คนนั่นแหละ เพียงแต่ว่ากำลังซื้อที่สูงมากๆในกรุงเทพมันสร้างความแปลกใจ ว่าทำไมพวกเขาถึงต่างกันมากขนาดนี้ทั้งๆที่อยู่ในประเทศเดียวกัน ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ผมได้ยินมาว่าที่เมืองไทยมีบางคนพวกเขาส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนที่ค่าเทอมสูง ในระดับที่หาเงินในกัมพูชา 5 ปียังไม่ได้เท่าค่าเทอมเทอมหนึ่งของคนบางคนที่จ่ายในกรุงเทพเลย ตอนแรกผมก็รู้สึกว่านั่นคือเรื่องเวอร์เกินจริงมากๆ แต่คิดว่าไม่แปลกใจแล้วแหละ มันก็น่าจะมีอย่างนั้นจริงๆ แต่โดยปกติแล้วผมคิดว่าคนไทยตามพื้นที่ต่างจังหวัด หรืออยู่ในหัวเมืองใหญ่ของไทยแค่นั้นก็ถือว่าร่ำรวยมากกว่าคนกัมพูชาโดยทั่วไปแล้วนะ พวกเขามีระดับรายได้ที่สูงกว่าหาเงินได้มากกว่าอยู่แล้วโดยเฉลี่ย แต่อย่างไรก็ตามพอไปเห็นกรุงเทพนี่ยิ่งอึ้งไปกันใหญ่เลย คือมันร่ำรวยมากกว่านั้นจนนึกว่าจะเทียบกับสิงคโปร์ได้แล้ว โดยก็มีความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าอันที่จริงสิงคโปร์น่ะไปไกลมากกว่านั้นอีกนะ ในเรื่องของความเจริญการพัฒนาและรายได้ที่สูง กรุงเทพเป็นเพียงระดับหนึ่งของสิงคโปร์เท่านั้นถ้าจะเทียบกับสิงคโปร์ซึ่งเป็นสุดยอดแห่งภูมิภาคนี้ทางด้านของการพัฒนากรุงเทพเป็นได้เพียงส่วนหนึ่งของสิงคโปร์เท่านั้น ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าแต่กรุงเทพก็เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะกว่าสิงคโปร์นะ และแน่นอนว่านักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยเลยก็รายได้ไม่ได้ต่างจากคนสิงคโปร์ที่อยู่ที่สิงคโปร์อยู่แล้ว และจำนวนเผลอๆอาจจะมากกว่าซ้ำนั่นก็แปลว่ามีคนที่รายได้พอๆกับคนสิงคโปร์หรืออาจจะมากกว่าคนสิงคโปร์เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพด้วยเช่นกัน มันก็เลยทำให้เงินที่มาจับจ่ายใช้สอยนั้นถูกหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจอย่างในตัวเมืองใหญ่แห่งนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าการมีนักท่องเที่ยวและเป็นที่นิยมระดับโลกขนาดนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากสิงคโปร์หรอก คุณอาจจะประเมินแค่ในเรื่องของการพัฒนาเท่านั้น แต่ถ้าดูคนที่มีกำลังซื้อสูงๆ กับจำนวนประชากรที่มีอยู่เยอะมากๆของกรุงเทพทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาด้วย ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆ มันแปลว่าคนที่ร่ำรวยในระดับที่เทียบเท่ากับคนสิงคโปร์อาจจะอยู่ในกรุงเทพเยอะกว่าสิงคโปร์ไปแล้วซะด้วยซ้ำถ้าคุณคิดดูดีๆนะ ความเห็นสุดท้ายนะครับก็เข้ามาตอบกลับบอกว่าสิงคโปร์ต่างจากกรุงเทพตรงที่พัฒนาได้มากกว่าก็เท่านั้น กับพื้นที่เล็กๆของพวกเขา แต่ที่คุณว่ามามันก็ถูกนะ ถ้าจะหมายถึงเจาะจงว่าคนที่รายได้เทียบเท่าคนสิงคโปร์ในจำนวนที่เยอะกว่า มันก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะอยู่ที่กรุงเทพเยอะกว่า ดูได้จากจำนวนนักท่องเที่ยว ผมไม่แน่ใจว่าพวกเขามีจำนวนนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ แต่ได้ยินมาว่าน่าจะเกินหลัก 10 ล้าน ซึ่งชาวสิงคโปร์ประชากรน่าจะ 5-6 ล้านก็เท่านั้น อันนี้คือความเห็นของเพื่อนบ้านนะครับที่พูดถึงกรุงเทพของไทยนะครับที่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากส่วนอื่นๆของไทยมากจนรู้สึกเหมือนเป็นคนละประเทศไปเลยนะครับบรรยากาศประสบการณ์อะไรต่างๆของแต่ละคนนะครับก็บรรยายกันซะเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วย